สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางนิเคอิเช้าเช้าบ่ายเนาะจ้ะมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะแอดลงไปสองคลิปแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามันหยุดเนาะถือวันหยุดเนาะจ้ะก็เลยมาลงเป็นของวันที่ ยี่สิบหก ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะยี่สิบหกก็บ่รู้ว่าจะเปิดหรือจะปิดอีกเนาะจ้ะเพราะว่าเช้าของวันจันทร์มันน่าจะเปิดเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็มา เบิ่งกันเนาะจ้ะว่าจะมีแนวทางตัวใดให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เราก็มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบหกเนาะจ้ะเนาะแนวทาง อยากมีมาแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นิเคอิ เช้ากับบ่ายนะจ๊ะ ผู้ใดมักจะเอาไปเป็นแนวทางตอนเช้าก็หรือว่าตอนบ่ายก็ได้เนาะจ๊ะแล้วแต่ความมักความชอบเนาะ เด่น เด่นห้า ศูนย์ รูดวิ่งนะจ๊ะ เด่นห้าศูนย์รูดวิ่ง ผู้ใดมักรูดมักวิ่งก็หากับศูนย์นะจ๊ะเนาะ ฟัน ฟันห้า ส่วนเลขในตารางก็จะให้เป็นเก้าเป็นหนึ่ง นี่เป็นของตารางวันนะจ๊ะ ลองมาจับในนี้เบิ่งก็ได้นะจ๊ะในตารางวันถ้าบ่มักที่แอดจับในนี้ให้เนาะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าสี่ แอดก็ปล่อยช่องว่างไว้หน่อยเกินไปนะจ๊ะก็เบิ่งเอานะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆส่วนศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ชุดกัน ชุดกันก็จะเป็นกันเบิ้ลนะจ๊ะเนาะให้เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์กับห้าห้าเนาะ ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้เนาะจ๊ะเนาะ ห้าสาม ศูนย์ห้า ห้าห้า ศูนย์สาม สี่คู่เนาะจ๊ะ สองตัว สองตัวบนล่างอย่าลืมไปกลับทุกครั้งทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ต้องไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักก็ผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆกันสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมต่อไปเนาะจ้าเนาะ มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชม ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์บ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ะขอบพระคุณเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ